สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่องคัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ ห้าร้อยเอ็ด ถึง เก้าร้อย อี พี สามสิบเก้า ตอนที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง ห้าร้อยสามสิบเก้า เริ่มกันเลยครับ
ชั่วขณะนั้นในปากของเขาจึงเต็มไปด้วยรสขมฝาดในใจร้องว่าซวยแล้วไม่ยอมหยุด บ่นซื้อเย่อที่อยู่ในอ้อมอกของหานลี่คราวนี้ดวงตาที่งดงามคู่นั้นเบิกโพลงถูกฉากตรงหน้าทำให้ตกใจกลัวเช่นเดียวกัน ต่อให้ต้องตายนางก็ไม่ยอมเป็นเตาหลอมใครดังนั้นถึงได้เสี่ยงอันตรายเช่นนี้แต่คิดไม่ถึงเลยว่าผู้บำเพ็ญเพียรแซ่ลี่คนนี้จะมีพลังยุทธที่น่ากลัวเช่นนี้แค่คนเดียวก็สามารถกดผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดเอาไว้ได้ เดิมทีนางหวาดกลัวอวินเทียนเซียวที่ได้รับบาดเจ็บหนักเป็นอย่างมากฮูหยินฟันยิ่งมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกไม่กล้าโต้แย้งออกมาแม้แต่คำเดียว ทุกอย่างทำให้ในใจของนางรู้สึกทั้งตกใจทั้งดีใจราวกับกำลังอยู่ในห้วงแห่งนิทราอยู่อย่างไรอย่างนั้น
หานลี่มองเห็นคนอื่นๆมีท่าทางระมัดระวังและไม่เอ่ยอะไรออกมาก็หัวเราะออกมาอย่างเย็นชา กวักมือหนึ่งขึ้น แผ่นทองแดงของคนผิวดำก็ลอยขึ้นมาด้วยตัวของมันเอง หลังจากที่เสียงฟิวดังขึ้นก็พุ่งมาที่ฝ่ามือของหานลี่ หานลี่ก้มศีรษะลงมองอย่างละเอียดโดยไม่เกรงใจแม้แต่นิด ผู้บำเพ็ญเพียรผิวดำหน้าเปลี่ยนสีไปเล็กน้อยริมฝีปากพงาบพงาบสองสามครั้งแต่ก็ไม่กล้าเอ่ยว่าไม่พอใจออกมา ในเมื่ออีกฝ่ายสามารถโจมตีให้อุ่นเทียนเซี่ยวที่มีพลังยุทธไม่ต่างอะไรกับเขาบาดเจ็บหนักได้แน่นอนว่าเขาจึงไม่ใช่คู่มือของอีกฝ่ายอย่างแน่นอน แต่แน่นอนว่าสีหน้าก็ยังดูไม่ได้เท่าไหร่นัก ข้าต้องการของสิ่งนี้อยากได้กี่ศิลาวิญญาณ หานลี่วางแผ่นทองแดงลงพลางเอ่ยกับเจ้าของสิ่งนี้อย่างเรียบๆเจ็ดไม่สิห้าพันศิลาวิญญาณก็พอครับ ผู้บำเพ็ญเพียรผิวดำตกตะลึงเล็กน้อยพลางเกยต่อไปตามจิตใต้สำนึก หานลี่โยนแก่นสัตว์มารระดับห้าออกไปดวงหนึ่งและตกลงที่เบื้องหน้าของคนคนนั้นอย่างพอดิบพอดี แลกด้วยแก่นสัตว์มารดวงนี้ก็แล้วกันนอกจากอย่าไปพูดว่าข้าแย่งผู้บำเพ็ญเพียรหญิงของสำนักเจ้าวัตถุดิบที่อยู่บนโต๊ะพวกนี้ถือว่าเป็นของมีค่าที่ใช้แลกเปลี่ยนสตรีนางนี้ก็แล้วกัน หานลี่หันหน้าไปเอ่ยกับฮูหยินฟันหลังจากนั้นก็ตบบ่าเล็กๆของสตรีที่อยู่ในอ้อมอกทำให้นางปล่อยตนเองออกแล้วถึงได้ยืนขึ้นแล้วเดินออกไปข้างนอกด้วยท่าทีไม่รีบร้อน ผ่านไปชั่วครู่หวนซือเย่วถึงได้สติกลับคืนมาแล้วรีบลุกขึ้นด้วยท่าทีอรชนอ้อนแอนเช่นกันแล้วตามออกไปข้างนอกด้วยท่าทีประหม่าเล็กน้อย ช้าก่อนผู้อาวุโสลี่ฮูหยินฟันหน้าเปลี่ยนสีพลางเอ่ยปากตะโกนออกไป นี่จึงทำให้ร่างของหานลี่ชะงักแล้วหยุดฝีเท้าลงใบหน้าแฝงแววแปลกประหลาดพลางหันกายกลับมา
สตรีนางนี้ยังบังอาจกล้าเรียกตนเอง นี่จึงทำให้หานลี่รู้สึกสนใจเล็กน้อย เหวินซือแย่วกลับรู้สึกตึงเครียดเล็กน้อย ขยับเข้าไปอยู่ข้างกายของหานลี่อย่างไม่รู้ตัว มีอะไร หาลี่หรี่ตาคู่นั้นลง พลางเอ่ยถามอย่างเรียบๆผู้อาวุโสไม่คิดจะกลับไปที่มหาสมุทรส่วนในหรือ สำนักคีตาวิจิตรของพวกเรามีวิธีทำให้สหายทุกท่าน กลับไปยังมหาสมุทรส่วนในได้ระยะเวลาสั้นๆ ฮูหยินฟันเอ่ยด้วยรอยยิ้มหวาน น้ำเสียงเคารพนบนอบขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อเผชิญหน้ากับผู้บำเพ็ญเพียรที่มีโอกาสอยู่ในระดับก่อกำเนิด แปดถึงเก้า ส่วน นามเองก็ไม่กล้าดูแคลน หมายความว่าอย่างไร หาลี่ขมวดคิ้วคณะเอ่ย เขาไม่อยากฟังประโยคที่ไร้หัวไร้หางเช่นนี้จริงๆ ฮูหยินฟันมองออกว่าหาลี่ใกล้จะหมดความอดทน จึงไม่กล้าวกกวนรีบเอ่ยว่า สำนักคีตาวิจิตรของพวกเรากำลังเตรียมอาคมส่งตัวกลับไปยังมหาสมุทรส่วนใน คราวนี้ยังขาดวัตถุดิบหลักอีกนิดหน่อยจึงยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ความจริงแล้วข้าเองก็อยากให้เหล่าสหายช่วยเหลือ ขอแค่ช่วยสำนักของเราสร้างอาคมส่งตัวสำเร็จ สำนักคีตาวิจิตรของพวกเราจะส่งทุกท่านกลับไปยังมหาสมุทรส่วนใน โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เมื่อฮูหยินฟันเอ่ยประโยคนี้ออกมา ก็ทำให้ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมคนอื่นๆ วุ่นวายกันอยู่พักหนึ่ง ผู้คนส่วนใหญ่ต่างเผยสีหน้าดีใจอย่างคาดไม่ถึงออกมา คราวนี้ มหาสมุทรส่วนนอกตกอยู่ภายใต้เหล่าสัตว์อสูรแล้ว แม้แต่พวกเขาเองก็รู้สึกว่าไม่มีทางอยู่ได้นานนัก แน่นอนว่าจึงคิดอยากกลับไปตั้งนานแล้ว แต่แค่ไม่มีอาคมส่งตัว หากพึ่งพลังของตนเองบินกลับไปแล้วก็ เกรงว่า ห้าหก ปีก็ยัง
ไม่มีทางบินกลับไปถึงมหาสมุทรส่วนใน ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ระหว่างทางอาจจะพบกับอันตรายหลายรูปแบบ ดังนั้นพวกเขาถึงได้ค้างอยู่ที่นี่จนถึงทุกวันนี้
สหายคิดว่าข้าไม่เคยหาหรือ แต่ผู้อาวุโสพวกนั้นหลังจากเกิดคลื่นอสูรแล้ว ส่วนใหญ่ล้วนมีที่อยู่ที่ไม่ชัดเจน ข้าน้อยเองก็เคยติดต่อแค่กับผู้อาวุโสเมี่ยวเฮ่อเท่านั้น เพียงผู้อาวุโสท่านนี้เข้าร่วมด้วย ข้าถึงจะสามารถต้านทานกับฝูงอสูรระดับเจ็ดได้ และสื่อเย่วก็คือเตาหลอมที่อาวุโสท่านนั้นต้องการ ฮูหยินฟันเอ่ยด้วยรอยยิ้มขมขื่น หลังจากนั้นก็มองมาทางหานลี่ด้วยสายตาอับจนหนทาง คนอื่นๆฟังมาถึงตรงนี้ ต่างก็พากันมองสบตากัน หานลี่ฟังมาถึงตรงนี้ พลันลูบคางของคนเอง ใบหน้าครุ่นคิดเล็กน้อย แต่ทันใดนั้น เขาก็เอ่ยอย่างง่ายๆว่า ผู้แซ่ลี่ไม่สนใจที่จะเข้าร่วมเรื่องนี้ สหายทุกท่านก็ไปทำธุระของตนเองเถิด หลังจากเอ่ยเสร็จ เขาก็เดินออกไปจากประตูใหญ่โดยไม่แยแสเลยสักนิด เหวินซือเย่วก็ไม่กล้ารั้งรอเดินตามเขาออกไปติดๆ ไม่มีผู้ใดกล้าขวางหาลี่เอาไว้ ภายในห้องโถงจึงเหลือเพียงกลุ่มผู้บำเพ็ญเพียรที่มองสบตากันด้วยดวงตาเบิกโพลง หูหยินฟันเผยสีหน้าผิดหวังออกมาโดยไม่ปิดบัง และอวินเทียนเซียวที่เงียบกริบมาตลอดกลับเปิดปากขึ้นอีกครั้ง ในเมื่อสหายลี่ไม่ยอมช่วย สำนักของเราจะไม่ขอร้อง ต่อจากนี้ข้าจะแนะนำสถานการณ์ของอสูรที่อยู่ละแวกนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับศิลานิทราลวงตาให้ฟัง หลังจากนั้นสหายทุกท่านก็ตัดสินใจสถานการณ์เอาเอง ที่นั่น อาการบาดเจ็บที่หาลี่กระทำต่อเขาก่อนหน้าเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อวินเทียนเซียวพูดน้ำไหลไฟดับด้วยความสงบเยือกเย็น อา ผู้อาวุโส ท่านไม่คิดจะกลับไปที่มหาสมุทรส่วนในจริงๆหรือ เหวินซือเย่วเอ่ยพึมพำอยู่ที่แผ่นหลังของหานลี่ ทำไม เจ้าอยากกลับไปหรือ หานลี่เอ่ยขึ้นโดยไม่แม้แต่จะหันหน้ากลับมา ก็ไม่ใช่อย่างนั้น แต่แค่ เสียงของเหวินซือเย่วแผ่วเบา สุดท้ายก็ไม่ได้เอ่ยอะไร
ออกมา ครานี้หานลี่พานางเดินออกมาจากกำแพงหินแล้ว และเดินตรงออกไปโดยไม่ได้เอ่ยอะไร ในเมื่อจุดประสงค์ครั้งนี้สำเร็จลุล่วงแล้ว แน่นอนว่าเขาจึงไม่สนใจที่จะอยู่ที่นี่ต่ออีก หานลี่พาเหวินซือเย่วเดินออกมาจากทางเข้าซึ่งเป็นก้อนหินขนาดมหึมาของตลาดลับ ท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของชายชราที่รักษาการประตูอยู่ หลังจากนั้นก็ม้วนสตรีนางนี้กลายเป็นลำแสงแล้วพุ่งออกไป ระหว่างทางเหวินซือเย่วเงียบกริบมาโดยตลอด และไม่ถามถึงจุดหมายที่หานลี่จะไป ดูเหมือนว่าจะมอบทุกอย่างให้กับหานลี่แล้ว และหานลี่เองก็ไม่ได้อธิบายอะไรกับนาง พาบินออกมาเงียบๆโดยไม่เอ่ยอะไรเช่นกัน หลังจากผ่านไปสองวัน ในที่สุดหานลี่ก็หาเกาะร่างที่มีพลังวิญญาณเบาบางได้เกาะหนึ่ง แล้วร่อนลงไป
จบ อี พี สามสิบเก้า แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทยได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ